สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่หนีร้อนไปนอนโรงแรมนะครับผมสำหรับ EP นี้นะฮะเราหนีมานอนกันที่โรงแรม Hyatt Place กรุงเทพ Sukhumvit นะครับผมโรงแรมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมจากเครือ Hyatt นะครับผมซึ่งตั้งอยู่ในซอย Sukhumvit 24 นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อโรงแรมนี้กันสักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้เราก็เลยมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันได้เลยในหนีร้อนไปนอนโรงแรม วันนี้เราได้ห้อง 3201 นะครับผมซึ่งเป็นห้องมุมสุดทางเดินเลยนะครับผมเราจะเข้าห้องกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือห้องของเราในคืนนี้นะครับที่โรงแรม Hyatt Place กรุงเทพ Sukhumvit นะครับผมห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้อง type แบบ View Specialty King with sofa bed นะครับผมซึ่งตัว layout ของห้องเนี่ยจะเป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับผมซึ่งทำให้ห้องเนี่ยมีความกว้างขวางนะฮะแล้วก็เราสามารถเห็นวิวได้แบบ 180 องศาเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิวด้วยกันนะครับผม นี่นะฮะวิวจากห้องของเรานะครับเราสามารถเห็นวิวสวนเบญจสิรินะครับผมได้จากห้องของเราเลยนะฮะ ถัดจากเตียงนอนก็จะเป็นในส่วนของโซฟานะฮะทางด้านนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านปลายเตียงนะครับผมแน่นอนว่ามีทีวีนะฮะ 43 นิ้วนะครับผมเป็น flat screen นะครับผม ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานนะฮะ มีมินิบาร์นะครับผม มีกาน้ำร้อนนะฮะ มีแก้วต่างๆ ด้านล่างเป็นตู้เย็นนะครับผม ถัดไปเป็นชั้นวางของนะฮะ แล้วก็ทางด้านข้างของโซฟานะครับจะเป็นตู้ต่างๆนะครับ ก็สำหรับแขวนเสื้อผ้านะครับผม มีตู้เซฟ มี slipper มีเสื้อคลุมในนี้นะครับ เราไปต่อกันในส่วนของห้องน้ำนะครับผมทางด้านนี้เลยนะครับ ตัวชักโครกก็เป็นระบบปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะมีสายชำระให้นะครับผม อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับผมก็จะมีแค่ระบบ shower นะครับแต่ว่าจะไม่มีตัวของ rain shower นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศห้อง View Specialty King นะครับจากที่โรงแรม Hyatt Place กรุงเทพ Sukhumvit นะครับ ในส่วนของเตียงแล้วก็หมอนนะครับผมตัวหมอนเนี่ยมีความค่อนข้าง soft เลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าตัวเตียงเนี่ยมีความ firm นะครับถือว่านอนสบายเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของทีวีนะครับผมทีวีนี้ก็จะเป็น Smart TV นะครับผมก็มีช่องมาตรฐานทั่วไปนะครับผมมีช่องเคเบิลนะฮะแล้วก็เรายังสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับผมสามารถ share screen ได้นะครับผมและที่สำคัญนะฮะเราสามารถเชื่อมต่อกับสาย HDMI ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสด้วยกันนะครับซึ่งอยู่บริเวณชั้น 19 นะฮะ สวัสดีตอนเช้าจากที่โรงแรม Hyatt Place กรุงเทพ Sukhumvit นะครับผมเช้าแล้วเดี๋ยวเราลงไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับที่ห้องอาหารชั้น 3 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาหารเช้าของที่นี่เนี่ยจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับโรงแรม Hyatt Place กรุงเทพ Sukhumvit นะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมก็เป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องพักนะครับผมฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วก็อาหารเช้านะฮะเพราะว่าไม่ได้มีคลับไม่ได้มีอะไรเหมือนที่โรงแรมอื่นนะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะชอบแล้วก็ enjoy กับ EP นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะหนีไปโรงแรมไหนกันนะครับผมฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ